ใช้ได้แล้วนี่ เล่น thermal แบบไหนเนี่ย เหี้ยมันไม่ใส่หูฟังวะ สุดจังวะ กูวัดล่วงทรงเนี่ย เละเป็นโจ๊กเผลอๆ thermal กูตกอีก มันมันตึงจังวะ น้องแจ๊ส โอ้โหทองคำวื้อเจอห้องแล้วมุดเซิร์ฟเวอร์กันหน่อยครับเฮีย Let's go ครับเฮียโอ้เย่โอ้เย่
¿Y qué busca, Karen?
หูฟังไม่ต้องไปปอล็อกเลย เช้านี้กินอะไรกันดีเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราจะไปกินปลาตั้งโกะเราจะไปกินข้าว
¿Qué le chocaron?
เฮียรำคาญเสียงเองว่ะ เฮียบิ้วได้ไหมเนี่ย อือ เกิดลายนี้ต้องเดินลายไหนปิงเท่าไหร่สองร้อยหกสิบ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้พวกเขาดันกันไปก่อนแล้วเราจะตามเข้าไป เดี๋ยวให้มันรับเท้าเดี๋ยวมันเอ้ยเดี๋ยวมันรับเท้า นี่ เฮียใส่ thermal ไหมเฮีย เฮียไม่ใส่ เพราะเฮียไม่เอาอะไรเลยสรุปกลายเป็นกูสินะ ทีเด็ดเป็ดพะโล้เซิร์ฟนอก ไหนคิงซีขอแซบหน่อยดิ mark อะไรอ่ะ เจอเหรอวะ
No, mi amigo. Alguien más.
เอาให้ชัวร์นะมึงเอาให้ชัวร์นะ
Mi amigo.
เฮียยิงบอท เฮ้ย
No más.
เธอบอกเขาหลัง
Ahí toma la química. Sí, mi. Mírame la tuya, no apures.
ซ้ายมือบอท
Mitad, mitad.
หมดอะไรไม่รู้เลยวะเฮีย ยังไงก็ ต้อง thermal อ่ะยังไงก็ต้อง
Ya, anda a la escuela ya.
thermal แน่นอนอ่ะด้านหลังเนี่ย
Estos manes están en el
โอ้เฮียสมองเดี๋ยววิ่งมาซ้ายแล้ว เฮ้ยพีก่อนกูร่วงเปล่าวะ หาลืมไปเลยว่าเล่นเซิร์ฟนอก หัวขาดไหมนะแจ๊ส
Ahí lo vio, lo vio, lo vio, lo vio.
แจ๊สหัวขาด
Sí, lo vio.
ไปแล้วหนึ่ง นี่ไอสัตว์ thermal เหรอพ่อมึงตายยังอ่ะ ฮะไอสัตว์มึงคิดว่ามึงต่างชาติมึงเก่งกว่ากูเหรอควาย
Ah,
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเก็บ
nomás.
thermal เพื่อนเหรอ วิ่งไปไหนล่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ แหมดึงไวซะด้วย ดึงไวซะด้วยนะ ไอ้สัตว์นี่กูรวยแล้ว เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่าง เอา thermal มาเลยเหรอ ใส่เซฟได้ไหมอุ้ยแซ่บ ความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่าง เฮียขอเลยละกันนะตัวเนี้ย หวานหวานเลย เฮียขอญาตเลยน้อง หือเซิร์ฟแหลกมาก โหลดกระสุนก่อน ไอหลังสยิวกิ้วอะโซสวีดอะหอมกลุ่ม เก่งอะมึงอะสัตว์ เก่งนักเหรอเวน อือความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่าง ที่มองไม่เห็น
เฮ้ยเวอร์เกิน
ของแท้น้องเฮียของแท้ปะ
เล่นเป็นแล้วเอาใหญ่เลยนะ
<laughs>
<laughs>
นิดนิดหน่อยหน่อยครับเฮีย เล่นเป็นละมึงปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วนะ จบละ
เออเราเรื่อง
ล้านสี่
เรารอแป๊บรอแป๊บ
รวมตามเมื่อกี้แปดแสน สองล้านพอดี
เดี๋ยวเฮียขอแซบ เดี๋ยวเฮียขอแซบกับ thermal ตรงนี้ก่อนนะ
เออ
เอ้าพื้นที่ไม่พอเฉย เฮ้ยมันเก็บ thermal เอ้ยมันเก็บ เอ็ม เค ไม่ได้หรอ มีเงินหกพันมาให้กูด้วยมึง เอา เอ็ม เค ใส่กระเป๋าไม่ได้อ๋อกูไม่มีกระเป๋าใหญ่ แค่นั้นจบ มึงรออยู่นี่ก่อน ไหนดูวัยรุ่นไหนนี่อันนี้วัยรุ่นอะไรเนี่ย จะเร็วฮอลอ่านไม่ออกว่ะเฮีย แต่ได้ thermal มาละหนึ่งหัว กำไรหวานๆครับเฮีย ไอ้น็อตเตรียมเข้าเกม อืม ไอ้แจ๊ดเก็บศพเพื่อนเพลินเลยมึง ผ่าตัดก่อนจะตาย เสว่าข้างหน้ามีอีก กูอาจจะได้มาหกหัวเว้ย กูว่าว่ะ เสคิดเอาไว้นะเว้ย คิดเล่นๆนะ อยากได้กระเป๋าของเพื่อนอะ โอ้เพื่อนมันเอาเป่าไปแล้ว ความเสร็จจะไม่ได้ออกเกมแล้วเดอะสตาร์รอต่อไป ความเริ่มก่อเกิดในใจฉัน โอ้กูเอา เอ็ม เค กระบอกนี้กลับไปไม่ได้อ่ะ ไอ้นี่กูเอากลับไปไม่ได้ ไม่เอาก็ได้วะ เอาของแต่งกลับมาแล้ว มันถอดท้ายไม่ได้หรือไงวะทำให้เหมือนปืนฟอร์หน่อยดิ แม่ง เสียดายปืน กูต้องคุยกับมันยังไงวะ
Thanks.
เออ แค่นั้นแหละ ยิงฟรีแบกสาว สาวต่างชาติด้วย อื้อเฮีย กูจะรอดไหมเนี่ย กำไรหวานๆ หนักจัดเลยวะ โอ้พี่ไม่ยิงบอทให้กูล่ะ เดี๋ยวถ้าศัตรูรู้เนี่ยว่าเราอยู่เนี่ยเราจะเป็นไงนะ โอ้โหโคตรดีเลย กูว่าหงายท้องกูบอกเลยตัวเนี้ยหงายท้องแน่นอนวิ่งหน้ากูอย่างนี้ หอมๆเลย นี่ แม่สาวคอนทราสต์ถือปืน เอส พี ดี เล็งอะไรของมึงอะเนาะ เล็งอะไรอะ อวกาศขายไม่ได้แล้ว มันต้องเป็นห้าสิบหกทับห้าสิบหกอะถึงจะขายได้ ฮึ ศพไปไหน อันนั้นน่าจะหมด โดนไหมเนี่ย ผมว่าโดนแน่เลย ส่งนี้ได้ไปเฝ้าอยู่มาอยู่มาโลกแน่นอน ล่อแม่งดีกว่าเอาแม่งมาตัวล่อดีกว่า นี่แหละ นักรบที่จริงใจ เดินเลยครับเฮีย มันหงายปุ๊บกูนั่งนิ่งกูบอกให้ <laughs> ไม่ใช่คนไทยอ่ะ เฮียนำเลยครับเฮีย เฮียไหวอยู่แล้วครับเฮียเฮียวิ่งไปโอเค โอ้เฮียแวะฟาร์มกูกูละเหลือเชื่อเลย ก็เสียงปืนมันไม่หลุดเลยเนาะเซิร์ฟนอกมันมีขามันมีเสียงบอทแทบไม่หลุดเลย อันนี้มันของเรา เฮียตกใจอะไรล่ะเฮียไม่เดินล่ะ เสียแม่งเฮียแม่งตกใจกันกันหันลม ไม่มันเงียบงี้วะมีคนฟาร์มไหมวะ
Coreano.
กูก็แวะฟาร์มเหมือนกันเผื่อได้ของแดงไง เผื่อเผื่อเจอยูโทเปีย อือโมจิตเยว เฮ้ยเฮียตกใจหมด อะไรอ่ะ
Which También, yeah.
อือ เรือ ตามเพื่อนมาดีกว่า
También la historia mejor el coreano es.
โอ้แม่งภาษาอะไรวะเมื่อกี้มันบอกประเทศอะไรวะนะอักดุกอะไรนะ โคตรแหลกเลยว่ะแม่งเซิร์ฟนอก ดึงที่ไหน โคตรดึงเลย เยอะเสมาเลยครับผม คิวต่อไปมาเลยครับออนเกมไอ้สตาร์น็อตสตาร์น็อตสตาร์น็อตคิวต่อไปอะ อยู่ในเกมมั้ง อยากได้ thermal อีกสักสาม ไอ้เหี้ยเฮียรอดได้ไงวะ ไหนอะ โอ้โหแม่งวิ่งตีนแตกไปนู่นเลยสัตว์ ยิงเพื่อนกูเหรอไอสัตว์ มึงยิงน้องแจ๊สก้ากูได้ไงวะ เดี๋ยวมึง อันนี้บอท
Left. Yeah.
thermal เหรอเฮียฮะ
Uy, thermal.
ไอสัตว์ thermal เหรอ
Marica, thermal, pero no estoy ahí.
มึงอยากได้ไหมมึงอยากได้ของคืนไหมมึงอยากได้ thermal มันคืนไหม ฮะ มึงรู้จัก One Man Army ไหมน้อง เฮ้ยกลัวว่ะ เฮียคิงซีวัน คิงซีวันไหวหัวใจโจร เสียงน้อยไม่หลุดอย่างนี้ กูโดนแน่นอน
Okay.
อาร์ พี เค ยังเหลืออยู่ อาร์ พี เค ยังเหลืออยู่คิงซีท่องไว้นะอย่าโลภนะอย่าโลภอย่าโลภ
Ya, ya. Bot, bot. No, no.
thermal หายไปสองดิ เฮ้ยเฮีย อาร์ พี เค อยู่ไหนวะ เฮียกูแหลกกูแหลกกูแหลก อย่าตื่นอย่าตื่นอย่าตื่นห้ามตื่นสนามเด็ดขาด ห้ามตื่นสนามเด็ดขาด
Maje, no, igual corona los dos termos que te manda. Dos termos matando ya.
ไอ้นี่บอท อาร์ พี เคยังอยู่เหลือ อยู่ อาร์พี เค ยังเหลืออยู่
A la verga.
บทอะไรวะเฮีย
Falta uno. Un player.
มึงพูดไม่หยุดเลยวะ เฮียมันปิงด้วยอ่ะ ไอ้เฮียนั้นบอทรับเต็มข้อล่อเต็มแคร็กเลย เชี่ย อาร์ พี เค ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
De botín. Que le ayude.
ตื่นเต้นว่ะเฮีย
Marica, aumentando dos X.
thermal อยู่ข้างหน้าแต่ข้าไม่สามารถเก็บได้
Menor,
เรียนรู้จากเขาอุ้ย
no jodas, estoy jugando más man.
เฮีย อาร์ พี เค แม่งล็อกศพแน่นอนอ่ะ
Man, se, se me manda carry.
เดี๋ยว กระเป๋าว่างไหมโอเคกระเป๋าว่างสามารถดึงได้
Marica, no.
โอเคโอเค
Eh, lle- llegue alguien con donde es para que lo, lo cubra.
ลายนี้เคลียร์ ลายนี้ เคลียร์
Para que no saquen a nadie quiera pidiendo.
ลายนี้เคลียร์ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยมานาน
Marica. Todo mal.
กลัว
No puedo por el peso. Uy, no.
กลัวกลัวกลัวโกโกกลัว ลกไปหมด ลกไปหมด
Suelto mi chaleco. Suelto mi chaleco o el casco, uno.
ว้า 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 เอ
Suelte una de esas, una de esas dos cosas.
อ เอ อเธอมอขอเก็บ ได้เฮียแต่ยุด
El casco o el chaleco.
สัตว์
Con eso va a tener va a, va a librar peso.
เนี่ยสัตว์หมดไปดิ
Suelto el casco, entonces.
กูรอมึงอยู่มึงไง จี กูอิ่มมากกูอิ่มมากๆกูพูดเลยกูอิ่มมากๆน้อง อัตรามาริกุม
No sé. Esto no es solución.
เหี้ยเดี๋ยวกู ต้องไปดูตัวนั้นก่อนมันใช่
Déjame soltar
thermal หรือเปล่า
cualquier cosa.
เดี๋ยวเราจะทิ้งของไว้ตรงนี้เพราะกูโลภกูโลภสุดๆอะ กูอยากได้ thermal อะกูอยากได้ของทุกอย่างอะกูโลภอะเหี้ย ใช่วะ ยิงกูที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  อู้ อู้ อู้
La gente tiene que venir para este lado lo más rápido posible ya. Borde y cualquier cosa ya me. Dos cuadras muero.
อู้ อู้ ว้าว
M catorce tigradas a la mierda.
ว้าว
Menor.
โอ้
Ya me suelte cualquier cosa, ya me para sacar ya. Es más, quítale la parte en plano, no tengo puta M ciento diez. Yo voy a comprarme una X. Yo, yo voy a comprarme una X cincuenta, voy a tener M ciento diez. Solo llévame al Falcon por menos.
เอา ออกยังลูกค้ารอเนี่ย
จะออกแล้วเจน
No, no, en el camino, por donde está el camino eh, azul, hay una X catorce.
ได้รีบปิดลิฟต์ ไปเออ
ใจเย็นเลยวะ
No lo meto primero.
โคตรโลภอะ
Vaya. Uy, marica, un tía de menor. La verga. Más, tiene M K catorce aquí en la montaña.
อือ ติดใจมาก
Hay una M K catorce, esa moto le va, le va a ayudar a hacer fácil.
เฮียชอบ สุดๆ
Ahí puede meter el chaleco de mi Cami y, y, y otras cosas más.
หยุดสวดมนต์ดิ <laughs> ใจเย็นน่ะน้องคนไหนด้วยกัน
Me parece. O tal vez solo la parte, déjame ver, estoy viendo a él ahorita.
มึง พูดอะไรของ
No, solo le estoy quitando las partes que le
มึงฟังไม่รู้เรื่องอะเนี่ย เอ้าเฮียคนไทยอยากมาเสียว โดนเลยมึง เสีย thermal ไหมนั่น เชอรี่มืออะไรอ่ะ
El de, el de abajo tiene unos
ว้ายมือหนึ่ง
semanas.
ออกอย่างเสรีชน เรียกเฮียว่าเฮียซิง เฮ้ยเฮียเก่ง อือ
Yes.
อือ
Eso.
เมื่อ ความเป็น
El que vaina que, que se llama para
จริง เปิดเผ ยทุกอย่าง
seis
อย่าง
casas que
มองคงเห็นเออกูไปแล้วกูรอเล่น
que hay y más,
โคตรสวย โ คตรสวยโคตรสวยยังสวยยังสวย
más abajo hay un
ยังสวย
y más hay una
อือ
tipo poco ese no sé qué tiene el de arriba.
อือ อื อ เออมันมันพูดไม่หยุดเลยมันสวดภาษาอะไรไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เรื่องเลยเออสี่ล้าน
Ahí, cura.
เฮียไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานมากเฮียขออนุญาตไปที่การจำกัด
Me
แว็กเนอร์
en
เฮ้ยเหมือนว่ามันจะมีช่องยูทูบ
la mochila naranja.